พี่น้องมื้อนี้มาฟังวาทกรรมระหว่างอาริยาทนายความกับอาจารย์ออดพี่น้องเอ๋ยซึ่งอาริยาทนายความเป็นทนายความของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เออทางอาจารย์ออดนั่นเว้าซื่อๆซะเพิ่นอยู่ข้างแพ้วพราวแสงทองพี่น้องเอ๋ยก็เลยมีการโพสต์กันไปโพสต์กันมาก็บ่รู้ว่าก็บ่รู้ว่าโพสต์ถึงกันบ่เด้อแต่อาจารย์ออดนี่มีโพสต์โพสต์นึงระบุถึงอาริยาทนายความชัดเจนเลยแต่อาญาอาริยาทนายความนี้ไม่ได้อ้างชื่อใครนะเออโพสต์แรกโพสต์แรกมันมีต้นเหตุโพสต์ว่าจังซี่ล่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็มาโซ่ใบโฉนดเนาะใบโฉนดของบ้านที่ยโสธรที่เขาเจ้ามีคดีความกันน่ะนะแล้วก็ฟ้องศาลตัดสินให้เป็นของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็เลยเขียนโพสต์ว่าจังซี่ล่ะได้โฉนดกลับขึ้นมาแล้วยโสธรพนาวาน่ะบัดนี้อาริยาทนายความก็เลยมาแซ่โพสต์นี้แล้วก็เขียนว่ายินดีกับลูกความด้วยนะคะอย่าว่าซ้ำเติมนะคะพอดีมันมีค่าทนายความที่โจทก์ต้องโอนชำระให้จำเลยตามคำสั่งศาลอันนี้ยังบ่ได้บ่งั้นอาจจะต้องยึดบ้านที่รังสิตนะคะขอบคุณค่ะว่าฉันว่านั่นน่ะเอออืมคือว่าเราไปเป็นทนายความให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บัดนี้เนี่ยนะศาลก็ตั้งตัดสินว่าให้โอนค่าทนายมาให้ทนายพนาวานั่นน่ะต้องเป็นผู้จ่ายค่าทนายตอนนี้บ่ทันได้แท้เด้อเออคันบ่จ่ายนี่อาจสิได้ยึดบ้านอยู่รังสิตเด้อว่าซั่นว่านั่นน่ะเออแล้วก็เราก็มาเขียนอีกว่าคดีที่จ้างทนายยื่นฟ้องศาลจัดพิจารณาให้จำเลยจ่ายค่าทนายแทนโจทก์เสมอว่าซั่นว่านั่นน่ะเออสิต้องจ่ายค่าทนายพี่น้องเอ๋ยบัดนี้อาจารย์ออดซึ่งอยู่ฝั่งของแพ้วพราวแสงทองก็เลยมาโพสต์ว่าจังซี่ล่ะอาริยาทนายความค่าทนายที่ศาลสั่งให้จ่ายส่วนใหญ่ก็เป็นหลักพันการพูดว่าจะไปยึดบ้านที่รังสิตเป็นการกล่าววาจาเกินจริงสมสู่อาสาหรือไม่ว่าซั่นว่านะระบุชัดเจนเลยดิอาริยาทนายความว่าซั่นว่าเขียนฮอดอาริยาทนายความเลยพี่น้องเอ๋ยเออแล้วก็มาเมนในโพสต์เจ้าของว่าฝากนักข่าวแก้ข่าวให้ด้วยว่าซั่นว่านั่นน่ะเออแล้วก็มาโพสต์อีกบัดนี้พี่น้องเอ๋ยอันอาจารย์ออดน่ะคดีมารยาททนายความหมวดสี่มารยาทต่อประชาชนข้อสิบแปดทนายความประพฤติตนขัดต่อศีลธรรมอันดีหรือทำให้เกียรติภูมิของทนายความเสื่อมลงว่าซั่นเออบัดนี้ก็มาเมนในโพสต์เจ้าของว่าโดยหลักแล้วการโกหกในวงเล็บให้ข้อมูลเท็จหรือการข่มขู่ผู้อื่นสามารถถือเป็นการประพฤติศีลธรรมอันดีและผิดจรรยาบรรณของทนายความได้ขึ้นอยู่กับลักษณะและพฤติกรรมของการกระทำนั้นว่าซั่นว่านะเออบัดนี้นี่ทางทนายอาริยาก็เลยมาพูดว่ามูลหนี้เงินสามารถบังคับคดีได้ด้วยการยึดหรืออายัดทรัพย์สินไม่จำเป็นว่าจะกี่บาทมาสันวานานะเออบ่จำเป็นต้องจักกี่บาทสิหลักพันหลักอะไรก็ทำตามสร้างสามารถ บังคับคดีได้ด้วยการยึดว่าซั่นอืมทนายอนายทนายความว่าทนายอริยาว่าบัดนี้อาจารย์ออดก็ว่าอีกทนายหรือทนวยวัดเนี่ยชอบจังเลยแซะเอาใจซอมบี้เอายอดไลค์ยอดแชร์พอโดนร้องคดีมารยาทก็คงคิดฟ้องแก้เกี้ยวค้น Google บ้างนะหนูอาจารย์ออดชอบทนายทรงนี้แหละ ร้องเรียกมาก็จัดให้ร้องเรียกมาก็จัดให้ว่าสันว่านั่นน่ะเอออาจารย์ออดว่าอาจารย์ออดว่าบัดนี้ทนายทนายอริยาอันว่าต่อบัดนี้เนี่ยกะลองเบิงทะแม่จะได้รู้กะลองสิจ๊ะนะจ๊ะมันจะไปยากอะไรทำไมไม่ลองสักทีเชื่อใครไม่เชื่อเชื่อทะเนะอยากหัวเด้ว่าสันว่าน่ะอุ้ยโพสกันไปโพสกันมาก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันไหมนะไม่รู้ว่าเกี่ยวกันไหมนะเพราะว่าต่างคนต่างโพสต์ไงเออทางฝั่งอริยาทนายความนี่ไม่ระบุชื่ออาจารย์ออสส่วนใหญ่ก็ไม่ระบุชื่อแต่ระบุชื่ออยู่โพสต์หนึ่งเนาะที่เขียนถึงว่าอาริยาทนายความนะพี่น้องเอ๋ยเออแต่ว่าประชาชนพลเมืองโยงมาใส่กันเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ๋ย <laughs> เออครับผู้มีความรู้เพิ่นเว้ากันเนาะเว้าง่ายๆเออผู้มีเพิ่นนักปราชญ์เพิ่นเว้ากันผู้มีความรู้ทางกฎหมายเพิ่นเว้ากันเฮาบ่รู้เรื่องเฮาก็อยู่ซื่อๆคือแขวทางเครื่องนี่เด้อ <laughs> อย่าไปอย่าอย่าไปเว้านำเพิ่นหลายเดี๋ยวมันสิได้ขึ้นโลงขึ้นศาลด้วยรักและเป็นห่วงเสียงอื่นคนเก่าเว้าสู่ฟังสวัสดีครับสวัสดีครับ